อุ้ย ข่อยกราบแล้ว ข่อยกราบแล้ว เฮียหมูหยอง ท่านประธาน มาเอาเราไปแน่ โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ย
มา ชนแก้ว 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 ไอ้ ชนแก้ว ชนแก้ว
โอ้ย มันตี 4 แล้วนี่ จารย์ยศ มันตายบ่ขึ้นแล้วนี่ โอ้ย จักขวดแล้วติเจ้าว่านี่
กินซ้ำนี่
จักขวดแล้วเจ้าว่านี่ จักขวดแล้วเจ้าว่า
เอ้า จักขวดก็สิไปสนใจอีหยัง
สองแบน สองกลม สองแบนสองกลม เจ้าคิดเบิ่งโลด นี่ เหลือซ้ำนี่ เหลือซ้ำนี่
เจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม
โอ้ย อ่อน
อ่อนอีกแล้ว
มันบ่อ่อนดอก ข่อยเหลือให้เจ้ากิน ข่อยเหลือให้เจ้ากิน อีหลีนี่ซ้ำนี่
ทีนี้มานั่น
ให้กินซื่อๆ นี่ ให้กินซื่อๆ เหลือแค่นี้แหละ มันสิเบิดแล้ว มันสิเบิดแล้ว ข่อยสิไปก่อน ข่อยสิไปก่อน
โอ้ย มันบ่ปลาร้าดอก อย่า อย่าเฝ้า
แม่นยัง
มันบ่ทันได้เบิดเท่านี้
โอ้ย
โอ้ย เบิดจังได๋เลย โอ้ เอาเป็นตัวได้เลย ราตรีอีกยาวไกล เออ
เหลืออีกกลม โอ้ย ข่อยกราบแล้ว ข่อยกราบแล้ว เฮียหมูหยอง ท่านประธาน มาเอาเราไปแน่ โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ย ไปก่อน
อ่อนแท้ อุตส่าห์มาหาฮอดฟาร์มหนูพุก คนยังคือไปอ่อนแท้ มา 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 เจ๊ มา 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 สาวอุดร มา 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 ให้เจ้ามา ผัวบ่อยู่แล้วก็มากิน ข่อยให้เจ้าแท็กทีมสองคนโลด มา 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 อุ้ย อ่อน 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 กองนี้แล้ว